ผีเข้าโรงเรียนเราทุกคนแล้วเพื่อนผู้หญิงข้างๆคือแบบ อย่างนี้อย่างนี้
เป็นเรื่องที่เราชอบแกล้งเพื่อนครับผม
เราขังเพื่อนไว้ในห้องน้ำแล้วเพื่อนก็ร้องไห้ทุบๆๆๆๆแบบเนี้ย
มันคือการเรียนรู้ที่มากกว่าการเรียนหนังสือ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย เพราะว่าตอนเราเรียนตอนสมัยเรียนอะไม่มีแบบนี้แต่เป็นความโชคดีของน้องๆยุคนี้สมัยนี้ที่เทคโนโลยีมันเข้าถึงอะไรกันมากขึ้นแล้วก็ทำให้การเตรียมตัวเตรียมพร้อมอะไรต่างๆมันง่ายขึ้น
โอ้ยถ้าถามว่าเคยได้ยินชื่อ Monkey Everyday มาก่อนไหมเคยสิครับไม่เคยไม่ได้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เองนะครับพี่ก็ทำคอนเทนต์ลงใน YouTube ช่องตัวเองนะครับchannel ชื่อว่าจักริดทอมทอมนะครับก็ได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องการศึกษาด้วยเหมือนกันนะครับอย่างเมื่อไม่นานมานี้ครับทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Home School ซึ่งทาง Monkey Everyday นะครับก็มาสนับสนุนคลิปนี้มาสปอนเซอร์นะครับซึ่งโอ้โหรู้สึกประทับใจมากนะครับที่ทาง Monkey Everyday เนี่ยก็เล็งเห็นครับว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับการศึกษาเนี่ยคือสิ่งที่เป็นประโยชน์กับน้องๆครับผมตอนนั้นก็เลยทำให้ได้รู้จัก Monkey Everyday นะครับแล้วก็เข้าไปส่องในเว็บไซต์แล้วก็เลยได้รู้ครับว่าเว็บไซต์เนี่ยเป็นประโยชน์มากๆครับ
เคยครับ ก็ Monkey Everyday ก็เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่เราเหมือนผ่านเข้าหูมา แต่เราก็ไม่ได้ลงลึกด้วยความที่ field งานของเราเราไม่ได้ไปติวไม่ได้ไปอะไรอย่างนี้แล้วอะไรเงี้ยครับ แต่พอผมได้มีโอกาสเข้าไปดูในหน้าเว็บไซต์แล้วรู้สึกว่า เออ เป็นเว็บที่ขนาดผู้ใหญ่จะวัยจะ30อย่างผมดูแล้วยังรู้สึกว่าเออมันเป็นเว็บที่น่าสนุกอะ
เรื่องระหว่างเรียนกับเล่นจะเลือกนอนไหมเลือกนอนครับสบายสุดแล้วครับตอนนอนนะครับผมอะไรอ่ะ
สำหรับเมื่อก่อนนะตอนตังฟิตฟิตเนี่ยนะครับเรารู้สึกว่านอนเนี่ยเสียเวลาชีวิตนะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเอาไปดูการ์ตูนนะเอาไปเล่นเกมอะไรดีกว่าแต่สำหรับปัจจุบันนะรู้สึกว่านอนเนี่ยสำคัญมากๆเพราะนอนเนี่ยมันเป็น key สำคัญที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมันเกิดการซ่อมแซม regenerate remodeling ต่างๆนะและการนอนคือ key สำคัญสำหรับการชะลอวัยด้วยนะครับตอนนี้เลยขอเลือกนอนกันแล้วกันครับ
เราไม่เลือกนอนแต่เราเลือกเธอ
มันมีหลายเรื่องเหมือนกันนะครับผมถ้าให้เรื่องสนุกสุดก็เป็นเรื่องที่เราชอบแกล้งเพื่อนครับผมเพื่อนคนหนึ่งชื่อนายครับผมเขาอยู่กับเพื่อนแล้วเขาไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ครับผมถ้าให้เล่าเดี๋ยวมันจะยาวกลัวเพื่อนจะช้ำใจนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับคือเขาอยู่กับเพื่อนแล้วเขาไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ครับ แต่เราสนุกครับ
ถ้าสนุกที่สุดผมรู้สึกว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ตอนนั้นผมอยู่สมัยม.5 แล้วเพื่อนๆเขาก็ทำกิจกรรมในกีฬาสี ตอนนั้นผมก็ไปอยู่ฝ่าย stand แล้วก็พออยู่ฝ่าย stand เสร็จปุ๊บเพื่อนคนหนึ่งถูกชวนไปเป็น lead แล้วเพื่อนนี้เป็นเพื่อนสนิทเราไอ้เพื่อนสนิทคนนี้ก็บอกว่าเฮ้ยฉันไม่อยากไปคนเดียวอ่ะไปด้วยดิแล้วก็ไปแต่เราไปเราไม่ไปคนเดียวเราก็ต้องลากอีกคนหนึ่งไปด้วย <laughs> สรุปก็คือเป็น3หน่อไปเป็น lead แล้วปรากฏว่าไอ้เพื่อนคนแรกที่ชวนเราไปอ่ะมันออกครับส่วนเพื่อนที่ผมลากมามีความสามารถเรื่องตีกลองก็เลยถูกดึงไปเป็นมือกลองสุดท้ายเหลือผมเป็น lead อยู่คนเดียว
เอาจริงๆผมว่าสิ่งที่สนุกที่สุดของการเรียนคือการได้เจอคน มันคือการเรียนรู้ที่ไม่ได้อยู่ในหนังสือ มันคือการเรียนรู้ที่มากกว่าการอยู่ในหนังสือ การได้มีเพื่อนการได้อะไรเงี้ย มันได้เปิดโลกทัศน์อะมันได้เปิดมุมมอง มันได้มองภาพในอีกรูปแบบนึง มันได้เข้าใจอะไรมากขึ้น แล้วผมรู้สึกว่าการพบเจอกันเนี่ยแหละ เป็นสิ่งที่สนุกที่สุดแล้ว
อันนี้สเกลปัญหาที่คนที่บอกว่าให้เรียนออนไลน์เท่านี้แต่ปัญหาจริงๆมัน
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะค่อยๆถูก introduce เข้ามาในสังคม ไม่ได้แบบโหทันทีเปรี้ยงป้าง แต่ว่าความจริงแล้วอ่ะมันควรจะค่อยๆเปลี่ยน habit คน
ปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งคือรัฐบ้านเราไม่เข้าใจว่าการเรียนออนไลน์มันมีปัญหาเกณฑ์การวัดผลประเมินผลยังไม่ปรับตัวตามระบบออนไลน์ที่ผ่านมาคือความเหลื่อมล้ำเราเห็นได้ชัดเจนมากรัฐต้องเห็นคุณค่าตรงนี้ก่อนว่ามันไม่ใช่แค่เด็กเรียนไม่รู้เรื่องวะแต่มันคือชีวิตของคนคนหนึ่งที่จะโตมาในสังคมเนี้ยถ้าเด็กคนนี้ไม่ได้รับการศึกษาที่มีมาตรฐานเพียงพอหรือทำให้เขาเข้าใจชีวิตมากพอท้ายที่สุดแล้วปัญหามันจะวนกลับมา กับสังคมเรา
ตังก็รู้สึกว่ามันก็มีปัญหานะไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือในการเรียนออนไลน์นะครับหรือว่าสมาธิในการเรียนของน้องๆที่มันอาจจะน้อยลงเพราะว่าเราไม่ได้ไปอยู่ใน surrounding หรือว่าสภาพแวดล้อมในห้องเรียนที่เจอเพื่อนเจอครูอะไรแบบนี้นะครับสุดท้ายเนี่ยตังก็เลยรู้สึกว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยถ้าเรามีแพลตฟอร์มดีๆหรือว่ามันมีโปรแกรมดีๆที่ทำให้น้องๆเรียนออนไลน์ได้อย่างมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพมันก็จะดีมากๆเลยครับ เรื่องที่พีคที่สุดในตอนเรียนที่จริงมีเยอะนะชีวิตสมัยเรียนของตังเพราะตังเมื่อก่อนเกเรมากๆนะครับแต่เรื่องที่พีคสุดๆเนี่ยตังก็คิดว่ามันก็คงไม่หนีเรื่องความรักนี่แหละเพราะเรามันเป็นแบบหนุ่มนะฮะแบบหนุ่มวัยกระทงที่แบบเราชอบเรื่องราวความรักในการแบบจีบสาวอะไรแบบนี้ครับพีคมากๆเลยก็คือตังเนี่ยไปปิดห้องแบบมันเป็นเหมือนห้องอัดสตูดิโอของโรงเรียนที่เขาแบบถ่ายทอดรายการของโรงเรียนครับแล้วก็บอกเพื่อนที่อยู่ชมรมเนี่ยบอกว่าเฮ้ยให้ถ่ายคลิปให้เราหน่อยเด้เรากำลังจะร้องเพลงไปจีบสาวคนหนึ่งที่เรียนพิเศษเพื่อนๆก็ช่วยกันครับตั้งกล้องถ่ายให้แล้วจำได้เลยวันนั้นเนี่ย อัดเพลงของขวัญพอไปถึงที่เรียนพิเศษปุ๊บก็จะเอาไปให้คนคนนั้นแหละครับแต่ปรากฏว่าเขาไม่ยอมรับครับผมวันนั้นก็เลยไม่ได้ปล่อยบทเพลงนี้ให้เขาฟังเลยครับ
ผีเข้าโรงเรียนเราทุกคนโรงเรียนเราเป็นแบบเป็นต่างจังหวัดที่แบบว่าอยู่ว่าห่างไกลตัวเมืองออกมาหน่อยแล้วทีเนี้ยมันเกิดการตัดถนนใหม่ที่หน้าโรงเรียนการตัดถนนนั้นมันไปแบบว่ารื้อเส้นทางอะไรบางอย่างเหมือนกับไปขุดป่าช้าไปเอาทำเอาส่วนหนึ่งของเขามาอะไรเงี้ยแล้วเผอิญช่วงนั้นน่ะพระที่ตั้งหน้าโรงเรียนอ่ะเขาเอาไปบูรณะไม่มีคนปกป้องโรงเรียนนี้ <laughs> เหตุการณ์ก็คือเขาเรียกว่าอุปทานหมู่มั้ง ก็แบบน้องๆส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงแล้วก็แบบจะมีอาการชักผีเข้าอ่ะเหมือนในหนังอ่ะ แล้วไม่ได้เป็น1คน2คนจ้า30 40คนจ้าคุณครูเรียกไปที่หอประชุมแล้วให้ทุกคนสวดมนต์อย่างนี้ปุ๊บแล้วเพื่อนผู้หญิงข้างๆคือแบบ อย่างนี้อย่างนี้เด็กกระเทยตัวเล็กก็ ไม่ใช่กูไม่ใช่กูมันจะมาตอนนี้ไม่ใช่กู
แล้วสรุปเรื่องราวสรุปแล้วแบบ
มันก็แบบค่อยๆหายไปจากการที่พระเขากลับมาอะไรเงี้ย
จำได้เลยว่าครั้งหนึ่งเคยแกล้งเพื่อนเราขังเพื่อนไว้ในห้องน้ำแล้วคือเราก็ล็อกประตูแล้วเพื่อนก็ร้องไห้ทุบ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 แบบเนี้ยสิ่งที่เรารู้สึกก็คือแบบเอาจริงนะจากใจเลยอะคือแบบประตูอะมันล็อกข้างในอะ แค่เพื่อนบิดออกมาได้แล้วอะแต่มึงไม่เลือก choice บิดประตูเปิดออกมามึงเลือก choice ร้องไห้ทุบประตู
ก็อยากแก้ไขความตั้งใจเรียนของเราในบางเรื่องดีกว่า อย่างเช่น การตั้งใจเรียนในวิชาภาษาอังกฤษของเรา เพราะว่าปัจจุบันอ่ะใครจะไปคิดว่าผมจะต้องเดินทางไปต่างประเทศมากมาย จะต้องไปสื่อสารกับแฟนคลับของผมที่เป็นชาวต่างชาติอย่างเงี้ย คือเราก็ไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าเราจะอยู่ในจุดแบบนี้และต้องใช้ภาษาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะ ได้ลองกิจกรรมใหม่ๆ ตอนที่เราเรียนเราก็จะแบบว่าสอบวิชาการสอบ feel เด็กของคุณครูอ่ะ ถ้าเกิดว่าน้องๆได้เรียนรู้หลายๆอย่างมากขึ้นเนี่ย เราคิดว่าน้องๆก็จะได้เจอตัวเองเร็วขึ้นไปด้วย
ถ้าย้อนกลับไปสมัยเรียนได้ผมจะทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลย ผมถูกคุณแม่กับที่บ้านสอนมาได้ลักษณะว่าแม้มันจะเป็นความผิดพลาด แม้เราจะสอบตกมันเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้เสมอ แม้เราจะไม่ประสบความสำเร็จ มันก็คือเส้นทางที่เราจะต้องเผชิญกับมันแล้วเรียนรู้มัน ใครจะรู้ว่าการที่เราไม่ได้ประสบความสำเร็จในวันนั้น มันอาจจะนำพาเรามาอยู่จุดจุดหนึ่งที่เราไม่นึกไม่ฝันก็ได้
ครั้งแรกอ่ะเป็นผู้หญิงเด้อภาพของคนแรกเลยก็คือคุยกันผ่านโปรแกรมทางคอมพิวเตอร์ ชื่อว่า Chat p e r มันก็จะมีห้องเหมือนกับเป็นห้องแชทอย่างนั้น คุยไปคุยมาคนนี้มันน่ารักว่ะชอบว่ะแล้วคุยกันตกลงเป็นแฟนกันผ่านเท็กซ์แล้วพักหนึ่งไม่ชอบกันเลิกกันโอ๊ยร้องไห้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 แล้วหลังจากนั้นก็คือเจอตัวเองมากขึ้นอ่ะกูเริ่มมองผู้ชายแล้ว รู้มองผู้ชายแล้วเออ
ก็ชอบเขาแหละชอบเขาแล้วก็แบบว่าเออแบบอยากให้เขา รู้อยากให้เขาสนใจแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงจนสุดท้ายเราก็ไม่ได้คุยกับเขาเพราะเราย้ายโรงเรียน
อืมก็คือไม่ได้ทำอะไรเลยอ๋อ
ใช่
โอเค
เอาจริงนะพอมีคำว่าครั้งแรกปั๊บนึกเลยอะว่าครั้งแรกคือตอนไหนวะ อะไรเงี้ยจำไม่ได้เลยผ่านดีกว่าคำถามเนี้ย
คือจริงๆเราก็รักเพื่อนทุกคนแหละครับผมไม่สามารถ specific ได้หรอกครับว่าเป็นคนไหนเพราะว่าถ้าพูดไปเดี๋ยวสองคนแถวนี้น้อยใจครับผม
เพื่อนในความทรงจำก็เยอะอีกเหมือนกัน อย่างตอนม.ปลายเนี่ยนะครับเป็นคนที่ทำกิจกรรมเยอะด้วยแล้วก็ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจว่าไม่อยู่บ้านตัวเองอะแต่ว่าไปเช่าหออยู่แถวโรงเรียนเพื่อที่ว่าจะได้ไปทำกิจกรรมสะดวกเวลาทำกิจกรรมคือทำถึงดึกดื่นเลยเพื่อที่ว่าเราจะได้ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนที่โรงเรียนนานๆนั่นแหละครับจนถึงทุกวันเนี่ยครับก็ยังติดต่อเพื่อนแทบจะทุกคนอยู่เลยครับมีความสุขมากๆ
ม.1
อ่า
เป็นเพื่อนที่รู้จักผมทุกเรื่อง
ค่ะ
ทุกแง่มุมผมเชื่อทุกคนจะมีหลายๆคนจะมีเพื่อนแบบนี้แบบ เราแค่โทรแบบกิ้งแรกปุ๊บมันรู้แล้วว่าเราแบบมาด้วย feel ไหนมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเงี้ย
การที่เราเจอตัวเองแล้วกันในช่วงแบบไม่รู้ว่าจะ10ขวบ11ขวบ12ขวบแล้วแต่คนนะครับ ผมว่าผมเจอตัวเองแล้วผมมั่นใจในตัวเองว่าผมจะเป็นอะไรในอนาคตและเรายึดมั่นสิ่งนั้นมาเสมอ
สิ่งหนึ่งที่ทำให้เป็นครูทอมแบบนี้ในทุกวันนี้ก็คือว่าตอนตั้งแต่สมัยเรียนครับตั้งแต่ประถมเนี่ยมีโอกาสได้เข้าห้องสมุดไปอ่านหนังสือหยิบหนังสืออ่านโดยที่ไม่ได้มีใครบังคับพอไม่มีใครบังคับปั๊บเรารู้สึกว่าอุ้ยมีความสุขจังเลยกับการอ่านหนังสือเล่มต่างๆพอเราอ่านหนังสืออย่างมีความสุขมันทำให้เราเป็นคนชอบอ่านหนังสือเรื่อยมาพอชอบอ่านเราอ่านหนังสือเยอะปั๊บมันมีคลังคำในหัวเยอะพอมีคลังคำในหัวเยอะเวลาเรียนวิชาภาษาไทยอย่าง part ที่ครูให้เขียนตามคำบอกเราสามารถสะกดคำได้ถูกต้องแบบเป๊ะๆแทบทุกคำเลยเพราะว่าเราอ่านหนังสือมาเยอะเราเห็นมาเยอะ
ตังรู้สึกว่ามีอยู่3อย่างนะครับนั่นก็คือผู้คนสถานที่และก็โอกาสครับตังเนี่ยโชคดีมากๆที่ตังเจอผู้คนดีๆได้อยู่ในสถานที่ดีๆแล้วก็ได้รับโอกาสดีๆจากทุกคนที่มอบให้ครับมันก็เลยทำให้เราเนี่ยมาเป็นตอนนี้แล้วตังก็รู้สึกพอใจกับตัวเองมากๆแล้วก็รู้สึกอยากจะใช้สิ่งที่เรามีถ่ายทอดให้กับคนอื่นให้กับน้องๆให้เขามีอนาคตที่เขาเนี่ยอยากจะเป็นอยากจะแบบไปให้ถึงก็อยากจะผลักดันน้องๆได้ก็อยากจะได้รับบทบาทนี้ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันนะครับผมค่อนข้างจะเชื่อว่าเราน่าจะเจอปัญหาเดียวกันแหละมัน struggle เนาะกับการที่เราจะต้องมาปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนรู้ของเราใหม่ทั้งหมดมาอยู่บนหน้าจอเราอย่างเงี้ยและแน่นอนว่าการที่มันอยู่บนหน้าจอถ้าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยระบบมันยังไม่พร้อมมันก็อาจจะทำให้เราวอกแวกแล้วก็ตามไม่ทันกับเนื้อหาที่เรากำลังเรียนอยู่ไปบ้างก็สู้ๆแล้วกันครับเป็นกำลังใจให้แล้วก็เชื่อว่าก็คงอีกไม่นานหรอกครับที่มันจะกลับมาเป็นแบบเดิมเนี่ยก็ภาวนาครับขอให้ทุกอย่างมันกลับมาเป็นแบบเดิมโดยเร็วนะครับผมทุกคนจะได้แบบว่า กลับมาสนุกกับการเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่เจอปัญหาแบบนี้ครับสู้ๆครับทุกคนเป็นกำลังใจให้
ก็เครียดได้แต่เราก็ต้องมีวิธีจัดการความเครียดของเราซึ่งแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันผมเชื่อว่าทุกคนมีการจัดการความเครียดของตัวเองเนาะการเรียนออนไลน์ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแหละแล้วก็โฟกัสเนี่ยยากแต่ว่าอย่างที่บอกเราเริ่มต้นจากตัวเรา ง่ายที่สุดเริ่มที่เรา แล้วสิ่งอื่นๆจะตามมาแล้วมันจะตามมาอย่างง่ายดายด้วยก็สู้ๆนะครับผมใครที่กำลังเรียนอยู่หรือว่าใกล้จะสอบ
ก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะครับหากมีปัญหาในการเรียนออนไลน์ตอนนี้เนาะสิ่งแรกที่เราเนี่ยทำได้นะครับคือหน้าที่เราเนี่ยเป็นหน้าที่เรียนอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่เราต้องรู้ปัญหาก่อนว่าทำไมเรามีปัญหาอะไรคือ1ถ้าสมมติเรารู้สึกเราไม่ค่อยมีสมาธิดังนั้นสิ่งนี้เราก็ต้องเริ่มที่ตัวเรานะครับเราก็ต้องทำยังไงก็ได้แหละให้เราโฟกัสกับการเรียนนะครับ2นะครับถ้ามันมีปัญหาเกี่ยวกับอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยก็ควรจะปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์นะครับว่าเฮ้ยมันพอจะมีอุปกรณ์อะไรให้เราได้ใช้ดีกว่านี้มีสถานที่ไหนให้เราได้ใช้หรือเปล่า 3 ถ้ามันมีปัญหาเกี่ยวกับการเรียนการสอนสัญญาณอะไรต่างๆก็ควรติดต่อกับทางโรงเรียนทางอาจารย์นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยปัญหาที่สำคัญที่สุดก็คือแรงจูงใจหรือว่าความอยากเรียนเราอยู่บ้านเนาะตื่นมามันก็คงบังคับยากที่จะให้มานั่งเรียนนะครับแต่อยากให้น้องๆนะครับก็ลองรู้สึกว่าเนี่ยมันคือประสบการณ์ใหม่ก็ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกเนี่ยไม่เคยเป็นมาก่อนเลยอันนี้มันเป็นหนึ่งโอกาสของเราที่เราได้เผชิญนะครับดังนั้นเราก็ทำมันให้เต็มที่ก็พอครับถ้าน้องๆรู้สึกว่าน้องๆทำเต็มที่แล้วทุกอย่างน้องๆตั้งใจแล้วผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงเราก็ต้องปล่อยไปแล้วครับแต่เราดีใจได้เลยว่าเราทำเต็มที่แล้วขอให้น้องๆทำเต็มที่ก็พอแล้วครับแล้วก็หาเวลาพักผ่อนด้วยครับ